โอ้โห อากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ยของที่ขาดไม่ได้เลยในบ้านก็ต้องเป็นพัดลมใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าจะปลุกพลังให้พัดลมตัวเก่งของเราเนี่ยกลับมาแรงเหมือนเดิม ปลอดภัยด้วย แถมยังประหยัดค่าไฟได้อีก เอาถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับ เคยสังเกตกันไหมครับว่า เอ้ย พัดลมที่บ้านเราเนี่ยที่เคยเปิดแล้วมันเย็นฉ่ำเลยนะทำไมพักหลังๆลมมันเบาลงจัง หรือบางทีก็มีเสียงดังแปลกๆ ดังแกลกๆขึ้นมา ที่หนักไปกว่านั้นก็คือ เปิดทีไรเนี่ยโอ้โห เหมือนเอาฝุ่นมาเป่าใส่หน้าเลย ถ้าใครกำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่บอกเลยครับว่ามาถูกทางละ โอเคครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปลงมือล้างกันแบบจัดเต็มเนี่ย เรามาดูทิปส์ง่ายๆ ในการใช้งานทุกๆ วันกันก่อนดีกว่าครับ เพราะแค่เราปรับเปลี่ยนอะไรเล็กๆ น้อยๆ เนี่ย มันก็สร้างความแตกต่างได้แบบไม่น่าเชื่อเลยนะครับ อันนี้เป็นคำแนะนำดีๆ เลยนะครับ ส่งตรงมาจากกระทรวงพลังงานเลย ซึ่งเขาสรุปหัวใจสำคัญมาให้ครบเลยนะ ทั้งเรื่องความปลอดภัย แล้วก็เรื่องประหยัดพลังงาน คือเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้มากๆ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันต่อจากนี้เลยครับ คือจริงๆ แล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุด มันเริ่มตั้งแต่ตอนที่เราซื้อเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ มองหาสัญลักษณ์มอกก่อนเลยครับ อันนี้เหมือนเป็นเครื่องยืนยันเลยว่าปลอดภัยชัวร์ๆแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะ คือฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า อันนี้ช่วยลดค่าไฟเราได้ยาวๆเลยครับ ส่วนเรื่องขนาดเนี่ยก็เลือกให้มันพอดีพอดีกับห้องก็พอ ไม่ต้องเอาใหญ่เกินไปนะครับ มันจะเปลืองไฟเปล่าๆ พอเราเลือกพัดลมดีๆ มาได้แล้วเนี่ย การใช้งานก็สำคัญเหมือนกันนะครับหนึ่งเลยคือ ควรจะวางพัดลมในจุดที่อากาศมันถ่ายเทสะดวกสะดวกหน่อย ลมจะได้กระจายไปทั่วๆห้อง ส่วนความแรงลมก็ไม่จำเป็นต้องเปิดเบอร์แรงสุดตลอดเวลานะครับ เพราะนอกจากจะเปลืองไฟแล้วเนี่ย ลมมันแรงไป บางทีก็ทำให้เราไม่สบายตัวได้เหมือนกัน และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือใช้เสร็จปุ๊บ ดึงปลั๊กออกทุกครั้ง อันนี้คือปลอดภัยที่สุดแล้วครับ และนี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลย เคล็ดลับที่จะทำให้พัดลมของเราเนี่ยกลับมาแรงเหมือนซื้อมาใหม่ๆ ประหยัดไฟและก็ปลอดภัย มันก็คือการหมั่นทำความสะอาดนั่นเองครับ ซึ่งก็จะพาเราไปสู่ส่วนต่อไปคือภาคปฏิบัติกันแล้วล่ะครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่หลายคนรอคอยกันแล้ว เราจะมาลงมือชุบชีวิตพัดลมเก่าๆที่บ้าน ให้กลับมาลมแรงเหมือนใหม่กันแบบ step by step เลย รับรองเลยว่าดูจบแล้วเนี่ยทำตามได้ทุกคนแน่นอนครับ มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยจริง ๆ ภาพรวมของขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยก็จะมีอยู่ สี่ สเต็ปหลักๆ ง่ายๆ แบบนี้เลยครับ คือเตรียมตัว ถอด ล้าง แล้วก็ประกอบกลับ พอเราเห็นภาพรวมแบบนี้ก่อนเนี่ยมันจะช่วยให้เราทำตามได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกของการลงมือทำกันจริง ๆ เลยดีกว่า นั่นก็คือการถอดชิ้นส่วนพัดลมเพื่อเอาไปล้างนั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องทำอย่างระมัดระวัง แล้วก็ต้องทำให้ถูกวิธีด้วยนะครับ อันนี้ขอย้ำตัวโตๆเลยนะครับสำคัญที่สุดเลยนะ คือก่อนที่เราจะไปจับไปแตะหรือไปทำอะไรกับพัดลมเนี่ย ต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนว่าถอดปลั๊กออกแล้วจริง ๆ นะครับ เพื่อความปลอดภัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มๆเลย เรื่องนี้ห้ามลืมห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ อ่าเริ่มแรกเลยนะครับ เราก็ปลดล็อกที่ตะแกรงหน้าก่อนเลย จากนั้นก็จะมาถึงตัวล็อกใบพัดตรงนี้นะครับ ต้องจำนิดนึงคือพัดลมส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะออกแบบมาให้เราหมุนตามเข็มนาฬิกาเพื่อคลายล็อกนะครับ มันจะกลับข้างกับปกติที่เราคุ้นเคยกันหน่อยหนึ่งพอคลายล็อกออกแล้วก็ค่อยๆ ดึงใบพัดออกมาตรงๆเลย จากนั้นค่อยถอดตะแกรงหลังตามออกมาครับ ไม่ยากไม่ยาก พอถอดออกมาแล้วเนี่ยชิ้นส่วนพวกตะแกรงกับใบพัดพวกเนี้ยเอาไปล้างน้ำได้สบายมากครับ ใช้น้ำเปล่าผสมน้ำยาล้างจานนิดหน่อยก็พอ ขัดเอาฝุ่นที่มันเกาะแน่น ๆ ออกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีทิปส์เล็ก ๆ นะครับ ถ้าอยากให้มันแห้งเร็วขึ้นเนี่ยก็เอาผ้าสะอาดมาซับน้ำออกก่อน แล้วค่อยเอาไปผึ่งลม แต่ที่สำคัญที่สุดคือ ต้องแน่ใจว่าทุกชิ้นแห้งสนิทจริง ๆ นะครับ ก่อนจะเอาไปประกอบกลับเข้าไป เอาละครับ ทีนี้เรามาถึงส่วนที่เรียกได้ว่าบอบบางที่สุด และก็เป็นหัวใจของพัดลมเลย นั่นก็คือส่วนของมอเตอร์นั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องดูแลเขาเป็นพิเศษเลยนะ แล้วก็ต้องใช้วิธีทำความสะอาดที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ ตรงนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ มาดูกันให้ชัด ๆ ไปเลยว่า ส่วนไหนล้างน้ำได้ แล้วส่วนไหนที่ห้ามโดนน้ำเด็ดขาด จะเห็นเลยว่าพวกตะแกรงกับใบพัดเนี่ยล้างได้เต็มที่เลยครับ เอาไปขัดไปถูได้เลย แต่ส่วนที่เป็นฝาครอบมอเตอร์ แล้วก็ตรงฐานที่มีปุ่มกดต่างๆนี่แหละครับ โซนนี้คือโซนห้ามโดนน้ำโดยเด็ดขาดเลย หรือถ้าจะให้ย้ำกันแบบชัดๆ เลยนะ ก็ต้องขอยกคำพูดจากในคลิปต้นทางมาเลยครับ เขาบอกสั้นๆ ชัดๆ เลยว่า ส่วนนี้นะ โดนน้ำไม่ได้ คือสั้นๆ ง่ายๆ แค่นี้เลยครับ แต่สำคัญที่สุดแล้ว สำหรับวิธีที่ถูกต้องนะครับก็คือให้เราใช้ผ้าสะอาดๆเนี่ยชุบน้ำแล้วบิดให้หมาดที่สุดเลยนะ ย้ำว่าต้องหมาดที่สุด แล้วก็ค่อยๆ เช็ดฝุ่นออกเบาๆ ตามซอกเล็กๆ หรือตามช่องระบายอากาศเนี่ยก็อาจจะใช้คอตตอนบัดค่อยๆแหย่เข้าไปทำความสะอาดก็ได้ครับ แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า ห้ามเอาไปจุ่มน้ำหรือเอาน้ำไปราดเด็ดขาดเลยนะ โอเคครับ หลังจากที่เราล้างทุกชิ้นส่วนจนสะอาดเอี่ยม แล้วก็แห้งสนิทแล้วเนี่ย ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วครับ นั่นก็คือการนำทุกอย่างกลับมาประกอบร่าง ให้พัดลมของเราเนี่ยพร้อมกลับมาทำงานแบบเต็มร้อยอีกครั้งหนึ่ง วิธีการประกอบก็ง่ายๆเลยครับ ก็คือทำย้อนขั้นตอนตอนที่เราถอดออกมานั่นแหละ เริ่มจากใส่ตะแกรงหลังเข้าไปก่อน ตามด้วยสวมใบพัดกลับเข้าไปที่แกน จากนั้นก็ขันตัวล็อกใบพัดให้แน่น ซึ่งตอนขันเข้านี่จำได้ไหมครับ ต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ มันจะกลับกันกับตอนถอด พอเสร็จแล้วก็เอาตะแกรงหน้ามาประกบ แล้วก็ล็อกให้เรียบร้อยเลยครับ ลองขยับขยับเช็คดูให้แน่ใจว่าทุกส่วนมันเข้าที่แล้วก็แน่นดีแล้ว อ่ะแต่ก่อนจะเสียบปลั๊กนะครับ มีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเช็ค ลองใช้มือหมุนใบพัดดูเบาๆก่อนครับ เป็นการตรวจสอบครั้งสุดท้ายนะ ว่าใบพัดมันหมุนได้คล่องตัวดีไหม ไม่ติดขัดตรงไหน แล้วก็ไม่แกว่งไปแกว่งมา ถ้าทุกอย่างโอเค ก็แปลว่าเราประกอบได้ถูกต้องสมบูรณ์แล้วครับ พร้อมใช้งานแล้วครับ และนี่ก็คือผลลัพธ์ที่คุ้มค่าเหนื่อยของเราครับ พัดลมที่สะอาดเนี่ยมันไม่ได้ให้แค่ลมที่แรงขึ้น หรืออากาศที่สดชื่นขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่มันยังช่วยประหยัดค่าไฟได้ด้วย เพราะว่ามอเตอร์เขาไม่ต้องทำงานหนักเกินไปเพื่อสู้กับฝุ่นไงครับ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันเป็นการยืดอายุการใช้งานให้พัดลมตัวเก่งของเราเนี่ยอยู่กับเราไปได้อีกนานเท่านานเลยครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามให้ลองกลับไปคิดกันเล่น ๆ ดูนะครับว่า เอ๊ะครั้งสุดท้ายที่เราล้างพัดลมที่บ้านเนี่ยมันเมื่อไหร่กันนะ บางทีอ่ะจะถึงเวลาที่เราจะต้องคืนความสดชื่นให้ทั้งพัดลมแล้วก็ตัวเราเองแล้วก็ได้นะครับ